เอามามัดหนึ่ง หวานๆ เลือกเอาหน่วยงามๆ เด้อ มัด 20 บาท เอ้ย มัดเท่าใด 10,000 หรือ 5,000 หวานคือเจ้าเว้าอีหลีใด
หมากบัวขาว ดอกขาว มันบ่แม่นดอกแดง ดอกแดงมันซั่นจะกินบ่ได้ มันสิขม
เอามันก็จ่องป่องแป่งๆ
เอามันหลาไป มันก็นั่นนี่แหละ ไปเก่าคุยเทื่อละสองสามสอบ ผู้อันนี้ได้แค่ 10 ปลายมัด
เอามัดเลย
หัวคนเช้าตกเลยมันก็จะเตะ
เอาเงินให้เรา
เงินมา
เงินมา
เอาสองมัดก็บ่เอาเนาะ
บ่ มัดเดียวนั่นแหละ ร้านของเรา ร้านคือละวาอยู่ 20 บาทพี่น้อง กลับเถอะพี่ ขึ้นมาปากซองพี่น้อง มาหาซื้อสิ่งติดเขาให้แม่เนาะ ซื้อแล้วก็ฝากเลย ก็เลยมาแวะกินข้าว
หาขายให้มัน
ขอบใจ ขอบใจ สั่งข้าวอยู่พี่น้อง ข้าว 10 โมง แดดแฮงๆ มื้อนี้ หาซื้อสิ่งบักเท่าใดหาอันกว่าสิได้ อยากได้ของแท้เด้ บ่อยากได้ของเวียดพี่น้อง บ่อยากได้ของเวียดของจีน อยากได้ของแท้ สั่งกะเพราหมูกรอบอยู่ พอแดดออกมาก็ขี้ฝุ่นหลาย บ่เว้าพี่น้อง ขี้ฝุ่นนะ เต็มทิศเต็มแดน ฝุ่นทั้งแดด แดดแฮมมะลิ ตาย ตายขลอเลยเกี่ยวข้าวนี่แดดพี่น้อง ก็ว่าเลยเนาะ เราให้ซีม เราก็เอาอันของกินเราให้ซีมเนาะ เออ อันนี้มันแซ่บ จริงของแท้ก็แพงพี่น้อง
อยากได้ของไทยแต่มัน
ของเวียด ของเวียดก็ราคาถูก 5-6 แสน
ขายอยู่ในบ้านนี่นะ
ของไทยก็ 3,000 บาท 3,000 บาท ว่าสิซื้อมาแต่มื้อไปบุญเบิ่งบุญช่วงเฮือ แต่มันยาก คือมันยากที่สุด เกี่ยว วันนี้แม่ เขาแม่นะสิไปต่อยา มันขึ้นเซ่บ่จัก เซ่ก็จ้างรถเขาขึ้นไปแต่ละเทื่อพี่น้อง ต่อยาอยู่
แต่ว่าเขาเจ้าส่งมาให้ก็ได้ นี่ผมมองอะไรกันไปจัดให้
ถ้าบ่โทรถาม ต้องไปเอาเอง
ฝั่งไทยเขาเจ้าก็ยังบ่แค่นี้ก็ยากอย่าง นี่แหละเป็นที่เราได้
แต่ไปถามเรา ต้องถามเรา ต้องคุยกับเราใหม่ เดี๋ยวก็สิเอาเบอร์หมอโทรหาหมอ ไปแต่ละเทื่อก็จ้างรถเข้าไปพี่น้อง ก็หลายอยู่ หลายเติบอยู่ จากบ้านไปปากเซนะ ไปกลับ ได้วะ จานเท่าใดนะเรียน จานเท่าใดนะ 40,000 40,000 กีบ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ 30 เนาะ เดินทางกลับลงไปเนาะ เจอกันอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง ข้างหน้าเนาะพี่น้อง ไปฮอดในเมืองในนา กลับมายังมาแวะฮ้านนี่อยู่พี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มันมีฮ้านเดียวอยู่แล้วนี่
เจ็บว่ะ เจ็บ
ไปฮอดทีปฮอดแดนพี่น้องเอ้ย เข้าในเมืองในนา กลับมาก็ยังมาแวะอุดหนุนคือเก่า ฮ้านนี่นั่น
ซื้อดอกให้ตัวเอง
โอ้ย ใจแม่นบ่มุม ไปไสก็บ่มุม ฮ้านน้ำฮ้านนี่
เจรอดพักหนึ่ง
ต้นคุ้มก็อยากโซ่แล้ว
<laughs> นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ อันนี้อัน 5 บาทของเพิ่น
สิมาหานอนพักผ่อน
อันนี้แซ่บแซ่บ
ต้องไปนอนบ่อนเย็น
ๆ ห้องแอร์ไง
มันไม่มีวิวอะ
ไม่ต้องหลับแล้วก็ไม่ต้องมีวิว
เอาหวานๆ เด้อของเฮา
หน้าต่างรับขี้ฝุ่น
ของเฮาเอาหวานๆ หวานมัน
ปวดท้องมาอีกได้นี่นะ
บ่ทันละมีไผเกี่ยวข้าวแต่ว่าซุมเจ้านะ
มีแต่ปลาแหล่
มีแต่เจ๊แหล่ เจ๊แหล่คนเดียวเนาะ
แม่น
อ้ายแก้วลาวไปเกี่ยวข้าวไผซะ ตุ้ยๆ นางก็บ่ได้เกี่ยวว่ามื้อ เพิ่นมาขายกล้วยทอดพี่น้อง กล้วยทอดกับอีหยังนะ กับหมากอื้อทอดบ่
เออ กล้วยกับหมากอื้อ
นางสิเอาอยู่
ใหม่ๆ เลย ยัง
นางยังเข้าห้องน้ำอยู่ ถุงละ 20 บาท
แม่น
อยากกินอยู่หมากกล้วยนะ
กรอบงามๆ เลย
นี่พี่น้อง
นี่สิ
ให้นางมาเลือก
ดีแล้วของเฮา
ปนกัน
แจ็คบ่เคยกินทอดหมากอื้อ
มันแบบว่าคล้ายๆ แบบเปลี่ยนบรรยากาศนะ กินไปแล้ว
เราบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศการกิน 20 บาทพี่น้อง แปดก้อน นับก้อนใส่เอาพี่น้อง 10 ก้อนก็บ่ฮอด ได้แต่แปดก้อน ก้อนที่แปดหั่นเบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ย ให้พี่น้องแดดกะดอ แดดคัก แดดแท้อีหลี แดดแท้แดดว่าพี่น้อง กายมันกะไงกุ้มกุ้มพี่น้อง โพดอีหลี รถคือเท่แท้ รถเจ้าคือเท่แท้ทำ ฮะ
แว่นกะหันเข้าเล่นที่
แว่นกะหันเข้า กะหันเข้าข้างในมาเหลื่อมตาบ่ <laughs> โคตรเท่ รถมองเลย อ่านข้างหลังก็ออกด้านน้อยๆ นั่น <laughs> เด็กนักเรียน ม.1 ล่ะ เก่าอีหลี ถ้าไปเจอด่านนี่เจ้าบ่ผ่าน ทำมี เจ้าโดนตรวจโลด ตำรวจตรวจเจ้าโลด เจ้าไปเจอด่านนั่น รถเจ้านั่น เออ เบิ่งแหน่ หันออกจนเบิดโคตรเท่ รถเพิ่นเออโคตรเก่า
ยังโบเบ้อีกอะ
แว่นก็มีข้างเดียว
บ่แม่นหยังดอก ที่หันเข้าไปข้างในน่ะ บ่แม่นหยังดอก แว่นมันแตก
ทำบอกแม่เด้อ อันครูให้ ครูควรบอกว่าให้เอาฮูปบักฮำน่ะ ขึ้นไปให้ลาวอยู่เฮือนมื้อนี้นั่น ฮูปตอนท้าย ป.5 นั่น
อะโวคาโดขาดไม่ได้จ้า
ฮะ
เมื่อเย็นนี้ก็โทรน้ำอยู่เจ็บท้อง
เราอยากได้อีก
ไผเจ็บท้อง
แล้วนี้
บอกแม่เด้อ เอาขึ้นมื้อนี้เด้อ
ท้องเสีย
ฮูปถ่าย ป.5
ไผนำมาขาย
จะคือกัน
นับเบิ่งแปดก้อน ก้อนที่แปดก้อนกลมๆ
เอ้า ไผ ออกไปเอาฮูปมาซะก่อน เอาไปให้ในครู
ฝุ่นยามรถกายแต่ละเทื่อพี่น้อง เบิ่งเอา PM ฝุ่น PM บวก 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 ไงกุ้มกุ้มบ่เห็นถีบเห็นแดนพี่น้อง คือเจ้าเบิ่งขี้ฝุ่น <laughs> บ่เห็นถีบเห็นแดน ไงอะลีอะลอยเลยพุ่น กลับมาฮอดเฮือนละพี่น้องเอ้ย ปานนี้ก็เจ็บท้องพี่น้อง ปานนี้เพิ่นก็บ่สบายอีกละ มันก็สิลงไปเอางัวขึ้นมาพี่น้อง วันนี้ก็คือสิบ่ได้ไปไส พาพี่น้องมาเบิ่งหมูก่อน หมูก็ราคาต่ำแฮงพี่น้องเอ้ย คนซื้อกะ ยังบ่ว่าง เจ้าใดก็บ่ว่าง เจ้าใดก็บ่ว่างมาเอาพี่น้อง หมูมันอั่ง คือว่าละหมูมันอั่ง อันที่จริงอะ ตอนเที่ยงบ่ต้องล้างก็โอเคได้ เขาเว้านะ แต่ปกติแล้วเฮาหั่นฉีดน้ำให้มันเลยเด้ บัดนี้พื้นมันก็สิแซะเลย
มันแห้งมัน
เฮาล้างยามมื้อเช้า เฮาก็ล้างสวยๆ เอาจั่งซี้ ก็บอกปานนี้นะ ยามมื้อเช้าบ่ต้องให้ลาวเข้ามา สวยๆ แล้วก็จั่งมาล้าง แล้วก็ล้างยามมื้อแลงบาดเดียว ยามมื้อแลงก็คือว่าแหล้ว เขาว่าบ่ต้องล้างค่ำ ยามมื้อแลงก็ล้างสัก 4 โมงจั่งซี้ คือบ่าวสุกลาวบอกนะ 3 โมง 4 โมง 3 โมงกว่า 4 โมงจั่งมาล้างมัน พื้นมันก็สิแห้งจั่งซี้พี่น้อง มีแต่งามๆ พี่น้อง เฮ็ดอุลุยอีก เออ มื้อนี้คือรู้สึกว่าบ่ขี้หลายแท้ มื้อนี้ขี้น้อยๆ เอา <laughs> สะอาดอยู่นี่ สะอาดอยู่ แม่นนะนี่ พื้นมันบ่แซะเลย แต่มันสิบ่เป็นปอดง่าย
โอ้ย ดีกันนะ
ขี้โคมหมู่ บ่ออกลูกจักเทื่อ ข่อยว่างัวปานี่ออกแล้ว ข่อยสิซื้อเอาลูกมันนำลาวพี่น้อง ข่อยว่าถ้าลาว ส่ำลาวสิขาย <laughs> เว้าไว้หั่นนะ ข่อยว่าข่อยสิหาเอา ข่อยสิไปหาเอาโตงามๆ มาอยู่พี่น้องสักโตหนึ่ง สิเอาโตแม่ เอาโตงามๆ แต่ว่าข่อยอยากได้พันธุ์ใหญ่ๆ ได้ ข่อยอยากได้พันธุ์แบบว่า พันธุ์สูง พันธุ์ใหญ่ พันธุ์งามจั่งซี้ แล้วก็ฮู้นำหั้นนะ อยากได้แบบนี้ อยากได้โตมันฮู้ๆ มันเลี้ยง เฮาแบบว่า เฮาจะได้จับง่ายอิหยังง่ายหั้นนะพี่น้อง เฮาบ่อยากได้พันธุ์ที่แห่ๆ จั่งซี้
แต่งัวมันสิเกี่ยวกับพันธุ์อีหยัง มันคุ้น มันคุ้น
แต่งัวปานนี้นั่นแห่ๆ งัวเพิ่น เจ้าของยังจับบ่ได้อีก งัวลาวนั่น แต่ก็งามอยู่ งัวที่ซื้อมา ที่เพิ่นซื้อมาสองตัว มาลุ้นกันว่าสองตัวระหว่างของเพิ่นกับของนางกับของปานี่พี่น้อง ตัวใดมันสิออกก่อนกันน่ะนะ แล้วก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดลาวสิได้มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ท่งนี่ ข้าวของสาวพรนี่ มันยังเหลืองบ่เต็มที่อยู่พี่น้อง มันยังสุกบ่เต็มที่ น่าสิประมาณอาทิตย์หน้าสิบ่ได้เกี่ยวบ่เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ๋อ โคตรงามเลยปีนี้ เว้าก็เว้าได้ ไปยืนใกล้ๆ ผู้ดีเพียงขี้แห่ได้พี่น้อง ข้าวไฮ่นี่ ก็ถือว่าโอเค ตอนแรกนะ ตอนแรกที่มันขึ้นใหม่ๆ นะพี่น้อง ตอนมันขึ้นใหม่ๆ นั่นที่เฮามาเบิ่งนั่น เอ้า คือว่าแบบมันแดงเนาะ มันแดงแล้วมันแบบเหมือนมันสิกูดๆ นะพี่น้อง บัดพอมาตอนมันออกนี่พี่น้อง ตอนมันถอดนี่ ผัดว่าแบบเขียวแบบงามหั้นนะ โอ้ย ก็ถือว่าโอเคได้ละพี่น้อง
เบิ่งมื้อนี้แฮงกะเหลือง
มาเบิ่งยามมื้อแลงแฮงเหลืองพี่น้อง มาเบิ่งยามมื้อแลงแฮงงาม อันนี้ก็ยังแบบพุ้น
ปีนี้มัน
เหลืองแดงเลย
บ่มีข้าวปนเลยนะ
แม่น แสดงพอ ก็ถือว่าโอเคนะ ที่เฮาหว่านเนี่ย ตอนแรกเฮาคิดว่าซุมเฮาหว่านแบบมันสิถี่ไป ซุมข่อยล่ะพี่น้อง หว่านกับลุงรัด
มันก็อยากห่างอยู่นะ
ก็ถือว่าโอเค ก็คือว่าขึ้นเสมอกันอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเค
ใช่ก็ปีกาย
หวังว่ามันสิบ่ลีบ
บ่ลีบ มันออกมาแบบนี้เลย ปีกายอิหยังมันเป็นแดง แดงเนี่ยมันบ่ออกเลย แค่นี้บ่ได้ได้เลย ปีนี้สิได้ขี้ลายอยู่
เหลืองเบิดละ แดงเบิดละพี่น้อง อาทิตย์หน้านี่ขอว่าได้เกี่ยวแน่นอนเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งอะ ตีไปอีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง มาเกี่ยวซอยซุมข่อยนี่เด้อ แต่ก็บ่ได้เกี่ยวดอก ก็สิเกี่ยวกันเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้อง ส่วนมากก็คือสิมีตัดกันแล้วก็มัดแล้วก็ขนจังซี้ 2 วันก็แล้ว สองมื้อ มื้อเดียวนี่แหละเนาะ เว้าง่ายๆก็มื้อเดียว เพราะว่าหลายคนอยู่สิมาซอยกันนั่นนะ สิเว้ากัน ตัดมื้อหนึ่ง กู้มื้อหนึ่ง แล้วก็ปั่นเลยพี่น้อง แล้วก็ปล่อยงัวลงบัดนี้ มีหม่องผูกงัวแล้วบัด งัวสามโตส่ำสิกิน มันสิได้กิน มันสิได้กินเฟืองข้าวใหม่แล้ว เพิ่นสิอ้วนขึ้นแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ปี๊ด ท้องคือแฮงใหญ่กว่าเก่ามื้อนี้ มาเบิ่งมื้อนี้ท้องแฮงใหญ่กว่าเก่า ตัวนี้ แล้วก็อยู่ทางคุณพี่น้อง เพิ่นกินอิ่ม อันที่จริงถ้าแม่นว่ามีโครงหลังคงหลังคาเนาะพี่น้อง ใส่จักหน่อยแล้วก็แบบว่าผูกอยู่นี่เลยนะ เฮ็ดคอกอยู่นี่เลย เวลาก็สิได้ฝุ่นขี้หยังมันนำหั้นนะพี่น้อง ใส่นานี่สบายได้นี่ มันอยู่ไกลอีกเนาะ ขนใส่นาก็สิสะดวกกว่าเก่า ท้องเบ่งแล้วเด้ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใด นี่แหละพี่น้อง สองโต ท้องเฮ็ดเอเล่อยู่ สองสามหน่อเอง เบิดแหละ มึงแน่พี่น้อง แหนงนี่ ปี๊ด แหนงนี่แต่สิได้เอาอยู่ งามอีหลี เบิดแล้วพี่น้อง เห็นสองสามอันอยู่ในกอ กอนี่เบิดละ ปะปะ ขึ้น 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 ขึ้นไปเฮือนพุ้น เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ขึ้น ขึ้น แดดแฮงอีหลี ขึ้น งัวดำตัวนั้นน่ะยาก ยากเด้ เฮาไล่น่ะ ไล่ยาก จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูไม่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากดูโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาข่อยเด้อ ยาวส่ำใดก็เบิ่งให้แหน่พี่น้อง เวลาเห็นโฆษณามา ซุมเจ้าบ่อยากนั่งรอโฆษณามันจบ ซุมเจ้าก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อนก็ได้ <laughs> ไปต้มมาม่ากินจั่งซี้ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง จั่งกลับมาเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปหน้ากันละกันพี่น้อง เราก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ยาวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม หัวลมออกเลยพี่น้อง ลมว้อยว้อยยามมื้อเช้ามันเย็นเย็น อากาศเย็นแฮงยามมื้อเช้านะ สุกเบิดละ